When he first spoke of Dmitri, Reznov told tales of a hero.
เอพิ ล สามสิบ
Someone we should all aspire to be like. At times, I have seen him show mercy, and at others act with
มันที่ ยาเพียด เลย
อืม
complete brutality.
ทำไมวะ
อ่ะก็นี่ไงมันนี่ยามัน
I do not understand him.
แท้ไงไอ้หนุ่ม
Perhaps heroes need not question their actions.
นาซีไหมอ่ะ
โอเคเราก็มาต่อผมท้า
Steel yourselves, men,
สุดท้ายของเกมนี้แล้ว
for the final push to victory.
เอาละทุกท่านตอนนี้เป็นการแรงสุดท้าย
Today we crush what remains of their fascist Reich.
ที่เราไปกระทืบพวกฟาสซิสต์อะไร
As heroes, we will return to
อืม
แต่เรา
Russia's embrace.
แล้วเราก็จะกลับไป รัสเซียไลกิโล
Our land, our people,
ใน
our blood.
ผู้คนในด้านแรกแล้วก็เรื่องของอะไรพี่
วิลมิวเวสซันอะไร
Sure.
ไอพวกไอพวกเอเอชมันป้องกันอยู่ ไปกระทืบมัน
ตาบ ตาบสหาย โอ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้
เราจะไม่พลาดในการการตันสุดท้ายเราได้พลาด
สองนัดหน้า
อันนี้ต้องบอกกันนะว่า
ไอ้ทามระวัง
เราเราเล่นในนี่แบบหมดยากสุดเสมอ
อือหือ อืมลาติดเลย
หนูไทยหนูนูซี่เดี๋ยวไปโชว์ก็ไปตาม
โอ้ย เอื้อ ผมล้มแล้วอ่ะเปิดมา ว้ายระเบิดมึงจะซ้ำเลยเหรอ เฮ้ยเอื้อ อะไรวะโอ้โห หกลูก อย่าหาทำ อุ๊ยอื้อหือแม่งโผล่ปุ๊บยิงเลยอ่ะโหจัดเลยพวกนี้ โอเคทำมึงอยู่กูอยู่หลังมึง บนบันได โอ้ย โอ้โอ้
ไปทุกคนไปที่ไปที่แถวหน้า ต้องการพลังการเรียนที่มันเป็น
เฮ้ย หยิบระเบิดมา
ระวัง
หยิบระเบิดไอ้เหี้ยกูปาติดเอ้า มึงรอดได้ไงวะ
ตามผมปากลับไง
ยิงไม่โดนเลยไอ้พวกนี้มันโหดจัด โอ้ย โอ้ยโดนระเบิดอีกแล้ว มันซ้ำระเบิดกูรัวๆเลยเพื่อนโอ้ย วิ่งหนี
ดู บี
I'm sorry นิ่งๆเพื่อน โอ้ย
ต้องวิ่งต้องวิ่งอ้อมเข้าขวาด้วย
ไปทำกูมีบาซูก้า
เมื่อกี้มันบอกว่าพวกเราไปตายซะ ไอ้พวกซอมบี้เวน
มันว่าไงนะ
บอกไปตายซะไอ้พวกซอมบี้เวน
โอ้ย อืม แม่งเอ้ยกูเข้าใจแล้วเอสเอส จริงๆโอ้
นี่คือเอส
<laughs> นี่คือ เอส เอส ใช่ไหม
ใช่ใช่เอสมาเลยพวกเนี่ย
โอเคขออนุญาตตั้งใจเล่นดีๆละ พอดีกูกิน ขนมด้วยมันอร่อยมากๆเลย
ใช่แหละระเบิดใครวะเอาเอาขึ้นไป
เฮ้ยทำไมมันเด้งมาหากูวะ เดี๋ยวไอ้ทำ ว้ายเชี่ยกูหนีกัน โอ้โหอะไรวะ มึงแกล้งกูมะเนี่ย <laughs> มันมาอีกแล้ว
วิ่งออกขวาโดดเลยเพื่อน
ไปเลยเพื่อนกูเอาบาซูก้ากูก่อน เฮ้ยระเบิดใครวะ
ตีมันเร็วไปเพื่อนหา
เออเออกูมี กูมี อาร์ พี จี อยู่เพื่อนกูมีบาซูก้า
ไปไม่ดีเพื่อน
แต่กูโผล่ปุ๊บกูตายเลย มันอยู่ไหนวะ
เออ
เอ้ยระเบิดโอ้ย ช่วยกูด้วยเพื่อนกูยืนแล้วกูตายเลยกูบอกมึงแล้ว แม่งยัดระเบิดอย่างกับมึงรวยอะ
อะไร
มันตายแล้วใช่ไหมบอกกูที
อย่าไปตายเพื่อนมันมันมันอยู่กับบานเลยเพื่อน
โอ้ย เอาคืน โอ้ย โอ้โหกี่ลูกวะ
ไป อ๋อไอ้ตัวนี้มันอันนี้เดียวกับข้างหน้าเรามันยัง เปิดแล้วเลยดีกว่า
ใช่ แต่กูบอกแล้วว่าไมโลแห้งกูอร่อยมากอะ
ไอ้ ปืนไม่ใช่ไกลมันอยู่บนแต่เพื่อนไอ้บนหลัง ข้างบนเลย บนบันได
โอเคเห็นแล้ว ระวังหัว ไอ้เชี่ยเอ้ยกูเกลียดระเบิดโอ้ย นั่นไง กูพยายามสอยอยู่แต่ยิงไม่ถึงว่ะ กูรู้วิธีแล้วทำ
ผมเกลียดไอ้นี่ว่ะไอ้ระบบที่เราจะยิงแล้วหน้ามันแดงอะทำให้แบบเป็นบาดไปชิดระเบิด
มันอยู่ยันด้านบนเลย โอเคกูมีมอร์ซิน หลบระเบิดหลังเสา ทำกูกำลังคานเข้าไปโอ้ย มึง
เอซ้ายซ้ายซ้ายเกิดพี่เยอะแล้ว
กูกำลังเข้าไปจะเอาระเบิด วางระเบิดใส่แม่ง
ไปมาเรื่อยๆเดี๋ยวเพื่อน มันมีไฟแล้ว
บ้าเอ้ย อือหือเสียงเสียงเข้าเนื้ออือทำ เข้าเนื้ออือหือ <laughs> ยิงลอดรูไปยิงโหดยิ่งหายเลยเอสเอส อือหือ กูมีวิธีเพื่อนมึงทำไงก็ได้ให้แม่งก้มแล้วกูจะได้ยิง สาดได้ไหม
เอ็ม เอ็ม จี เอ็ม จี ข้างบนตายเพื่อน
เออเออรู้อยู่ เอาไปแดกอืม เอาดิวะ บนซ้ายเคลียร์เพื่อน ไอ้ทาม กูมังเข้าไป โอ้ย กูไปไม่ได้เพื่อน ยิงหาอะไรอ่ะเจอนี่หน่อย เอาคืนไป เฮ้ยเกียร์
บ๊อบบ๊อบ
โอ้โห โอเคเพื่อน ข้างหน้าเคลียร์ ไฮเดชีพันซี่ บอกว้าวโอ้ยโอ้ย มันคือ เอส เอส เพื่อน โอ้ กูต้องหลบทางไหนวะ
ไปแล้วไปเลยเพื่อนได้แล้ว
โอ้โห แล้วแม่งเติมเถื่อนจัดเลยไอ้พวกนี้ ระวัง โอเค เข้าไปเลยเพื่อนเข้าไป
เฮียเพื่อน
ไปเลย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 
เฮียเฮีย
อัน แล้วต้องขึ้นอีกฝั่ง อ้อมได้ปะเฮ้ยปืนนี้มา สิบนัด ทำระวังนะมัน เอาระเบิดคืน โดนขึ้นเลย ทำระวัง ชาร์จเว้ย
ระเบิด
กูยิงให้แล้ว เฮ้ยนั่นเพื่อนไอ้เหี้ย
มาแล้วเพื่อน
กูยิงเต็มแขนเลย ไล่ฆ่ามันให้หมดเพื่อน มอบ
เคมอมอท่าเอ็มจี รอบรอบรอบโจมตีมันของเรียกว่าเอ็มพีไทบาซูก้าแล้วมอท่าแล้วเอ็มจีพื้นที่
ครับ เอ็ม จี ตายเพื่อนโอ้ย เราต้องหาทางอ้อมไป
เอาเฟเซอร์เอาเฟเซอร์ยิงตัวด้วยเพื่อน โอ้นี่ไงเจอ มาขึ้นได้เพื่อน
โอเคเจอ
มีอะไรขึ้นมีอะไรขึ้น
กูเจอ Panther โอเค ระวังด้วย แตกนี่ไง สวัสดีทามอ้อมอ้อมเล่นมากันเถอะ
แต่ฟักหาหาโซเวียตแม่งพูดภาษาอังกฤษ
เออเขาอาจจะเรียนมาสูง เฮ้ยทามของดีว่ะ ปืนไฟเหรอ
อาวุธ
โหลดปั๊บ ปาระเบิดย้อยลงไว้ จัดทุกอย่างที่มีไว้ อืมไอพวกเอเอส
ไฟนี่ว่าเรียบร้อย
นี่อ่ะ กูมี sniper เหรอดิ
เอฟ เพื่อนเราดันละ
โอเค สาดเข้าไป
มันบาดเจ็บนี่หว่า อ้าวคนบาดเจ็บ ตายใครซ้ำศพวะ
ใครวะ
เฮ้ยใครใช้ปืนแรงยิงเดี๋ยวผมด้วย
ใครอ่ะ
มันเหลืออะไรที่เราเราไม่ฉีดเพื่อนเช็คดู
มันให้เราอยู่ตรงจุดเนี้ยเนี่ย อ๋อกูต้องเดินย้อนกลับมา
เอามาเสริมเยอะมัน นั่นคือเป้าหมายของเรา สหาย
บุกเลย หลบเร็ว มันบอกให้ใช้พันธุเช็ค เฮ้ยทาม กูขึ้นมาแล้ว มอบ โหลด สาดแม่งเลย สาดเลยเพื่อน ยิงสนุกไหม สนุกไหม นั่นไงปืนไฟตาย เฮ้ยปืนไฟ ตาย ตายเดียวดิ มึง เหลือสองนัดเพื่อน เฮ้ยทามมาไป
ก็วิ่งอะไรเนี่ยมันติดฉากเวน แล้วแต่เราติดฉาก
มาแล้ว ไม่ต้องลุย นี่ไง สองนัด โอ้ยทามใจเย็น การมัน
ไปด้วยเมื่อกี้
ว้าวเผาตูดกู ลุยกันเถอะว่า
German reinforcements! Next to the Eagle! By the Eagle! Dimitri, take it down! Use the Panzerschreck! Concentrate fire!
เอ เอฟจีร่วง
เคปืนไฟระเบิด เอาเฮ้ย ระวังดินซ้าย
ขนาดไอ้ เอ้ย เอเอฟจีร่วง ไปไปไปซ้ายไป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  ดู
ทำกูเล่นของหนัก
เบิร์ด โอเคไอไอตาไอตานกนกนกยามันล่วงแล้ว
มาแล้วครับ ระวังนะเว้ย
นายสองคนไปเปิดประตู ตามครับ
เปิดทางไหนวะ นี่เหรอ ที่ทำกูมีของดี
รถ
Being held from the other side! I need help!
มันมีมันมีอะไรบางอย่างบังอยู่
ถอย
ต้องการมาช่วย
ถอย ถอยมา
Go! Everyone, through the doors!
ไปทุกคนรีบขึ้นประตู
มาแล้วเว้ย บุกเข้าไป
They are nearby!
โอ้โห แม่งเปิดมายิงเลย
Mann am Boden!
ช่วยด้วย
อุ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ของใครครับเมื่อกี้
ไม่ใช่ของผมครับ
กระสุนลูกของใครเมื่อกี้นี้ตาแดงเลย
เฮ้ยระเบิด
We must be nearing the roof. Look how far we've come.
เราใช้เข้าไปบนดาดฟ้าใกล้สุดแล้ว
Over the edge! Sergeant, our comrades from the rear
คุณไป
กา
flooding the building.
พาสหายขึ้นไปบนบนนั้น ก็ครับ
Push on.
จะเข้าที่ไป
เฮ้ยระวัง มอบ
Fascist Empire will soon beat for the last time!
เอาล่ะตอนนี้ได้เวลาจัดการไอ้จักรวรรดินาซีแล้ว เฮ้ย จักรวรรดิอะไรเอง
<laughs> เวลาจัดการได้เวลาจัดการตัวเองอ่ะ
Sergeant, our comrades from the rear echelon are flooding the building. Let them feast on our scraps.
มันอร่อยแท้
To victory! The bloody heart of the fascist empire will
โอ้จ้า
the last time! Up there! On the balcony!
โอ้โห อือหือ อือหือ มันมันโดนได้ไงวะ ยิงกูได้ไงวะ ทุกคือตาม มันเช้าแล้ว
มันก็ช้านานแล้วเพื่อน
โอ้ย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 
มี เอ็ม จี อ่ะหามันไม่เจอ
โอ้โห เจอมาแล้วอยู่ตรงเนี้ย เราต้องวิ่งชาร์จเลยทางเดียวเท่านั้น
เปิดนำ แล้วก็ดันดันดันลูก บอกเจอเจอจีแล้ว
ออบตามแล้วตามกูโอ้โหทาม
ผมมีปืนสอยซีอยู่แต่ว่าสอยไม่ได้ เรียบร้อยรั่ว
กูหมอบคานเข้ามาแล้วเพื่อน มึงโดนอะไรวะ บวกเข้าไป
ไอ้เมื่อกี้นี้มันมีคนหนึ่งครับตัวตะโกนว่าว่าเพื่อน เราเนี่ยเพื่อนเยอรมัน เฮ้ยดิใครใครไม่ได้ไปดิกวะ
ระเบิด โอ้โห ล้ม
เอา เอาเพื่อนไปก่อน
ไอ้ทาม มึงหมอบแล้วมึงยิงใต้กู มันยิงได้เว้ย บ้าเอ้ยสหายปืนหมดแล้ว
รถดันมาเพื่อน
กูมาแล้ว
Keep them away from the flag bearer!
เข้าด้านข้าง เฮ้ย ลุยเว้ย วิ่งไปเลย โอ้ยไปไม่ได้
โอเคไม่ได้ไกลนี่แหละเดินมาได้จัดการธงมาแล้ว
ไปไม่ได้เพื่อน โอ้โห คาดูชามันยิงอัด
ไม่ได้เดินเดิน
โอ้ย ถอยออกมาก่อน คาจูชามันยิงกาดเกิน
Grenade! Get down! Look out, bro! By the boxes!
กูแค้น กูแค้น
อ๋อทงไปแล้วเนี่ย เพื่อนได้เวลาแล้ว
ไปเลยมึงชื่ออะไรวะเนี่ย ท่านเซอร์ไทม์ เอ้า ทำไมมันคือเป็นกูอ่ะอ้อ
นะคำว่า
เออ อืม การยืนดูไอ้ไทม์โดนโดนยิงมันดียังหยอก
You can make it, my friend.
ไอ้คุณจะทำนะเพื่อน
You always survive.
ไอ้เอาชีวิตรอดได้เพื่อนนี่
The honor should be yours.
เกียรติยศคำนี้เป็นของใดเพื่อน
ถึงแม้ว่าจะเป็นของคุณ แต่ถ้าคุณ แต่ถ้าคุณบอกความลับของ
As long as
ของประเทศเรา ทุกๆ อย่างจะเป็นของกู ไม่ใช่ของมึง
Never be broken.
<laughs>
Things will change, my friend. As heroes, we will return to Russia's embrace.
ได้การ เปลี่ยนแปลง วีรบุรุษจะได้กลับสู่บ้านของเขาสักที
เย้
แล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายตัวของเราก็ก็เลยไปตายต่อใน
จบไปแล้วนะครับเย้
Call of Duty ภาคเออภาคเออภาคภาคคูวอล